สบายดีทุกคนยินดีตอนรับทุกคนพรสะซส่ซักนกนูรองสานเนาะสบายดีเด้อูเป็นวัดทุกคนบ่สบายอันก็เลยได้ใส่แว่นแล้วนี่เนาะที่แรกมันต้ตนตาลเป็นก้อนต้อมาวีนาเป็นต้อมาตัวย่อยเป็นตอนนี้เป็นอู้เป็นทุกคนแล้วทีนี้ยางติดใส่ลูกค่ะนะยางลูกเป็นวดัดคืออูนะอูก,ก็เลยต้องได้ใส่ผ้าอัดปากแบบนี้เนาะแล้วก็ เมื่อคืนนี้ให้เออตัวเอาออโต้ไปเลยอู้ไ่ได้วุ่นวายลูกเลยนะทุกคนเนาะเป็นอะไรอยู่ออโต้เมื่อคืนนี้เป็นยังเอาแออ้อยู่หมออโต้แกเมื่อยอยู่อย่างนอนงสวยตอนนี้ย้อนเฮ็ดเบี้ยกลายนี่แหละตอนนี้ฝ้าออโต้ไว้นำนานะทุกคนเนาะเดี๋ยวประมาณมื้อคืนเนาะทุกคนวันที่หนึ่งพวกเขาก็จะเดินทางกลับเด้อ ว่ามายุด,ดุแล้วทุกคนเอากาต้มเมือบ้านก็ไปพักผ่อนอยู่บ้านไปอยู่บ้านอย่างเง้วเลยวันนี้ทุกคนเมือบ้านนี้ได้วางแผนเฮ็ดหลายสิ่งหลายย่างทั้งหลายแหงทุกคนเดี๋ยวท้าว่ันลงการลัซีาพากันมีแผนเฮ็ดอ็นเดออีกแดงแผ่นตลอดตอนนี้ก็คือตะย่อยชิพานอู้ไปแถวหน้าด้านทุกคนไปเอาบรรยากาศภาพแถวหน้าด้านมาให้ทุกคนเบื้องหลังอะใช้ไปกินข้าวแถวหน้าด้านแต่ว่าสภาพอู้นี่แบบเบิ้งกบะได้เลยเนาะ งานดองนี่ทุกคนงานดองนี่ค่ะมื้อน,นี้เป็นมื้ออุ่นดองเด้อแต่ว่าพ่อแม่อู้ฮันเออแม่อู้กับเจ้าภาพงานดองฮันยังติดอยู่ฟุเกาหักอยู่ว่าสันกีโทรมาตอนสวยเจากก้าของกต้องไปเดีย๋ยวเจ้าพักคนอยู่เือนแมน่ตอนสวยอู้ไปอาจฉริยะเจ้าพักคนหล่ะเจ้าพักคนหนีกว่ากินยาแล้วนอนพักคนฮันตอนแรงตอนแรงคนเลยจังสิไปตอนแรงอาจจะไปก็ไปตอนแรง,นะแงอาจจะไปน้อยหนึ่งแต่ว่ามือหินมือนั้นยังสิไปท่าแต่มื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดมักเบ่งอีกอย่างแล้วว่าสันแต่ก็ย่าต้องมจิไปท่าบรรยากาศงานดองเด้อมามาเบิ้งเอาทุกคน างานติดใซลลูกอ้ก็พยายามเมื่อวานนี้บังเอิญไปคลินิกพัดไปเจอกับ่าะมู่ของไม่สุกก็เลยเนะนะให้เวียนนํากันไปเอาออโตโ้ไปกวดตาทุกคนออโตโ้คือว่าเจ็บตาเนี่ยเพื่อนเอาอยางให้มายอดพอยอดอยางให้แล้วคือว่าดีแล้วตดยเนาะดีขึ้นมาเลยแล้วกะอันบ้านนี้แล้วกะเพือเ่อนก็เลยว่าสีให้อัน แล้วกูว่านเป็นวัดเป็นเป็นวัดเป็นไอเสียนะเพิ่อนก็วางยาให้บอกเอาเงินจักกีบเ<ะ>พิ่อนบอกเอาเงินมาจักกีบอยูงว่าดิเอาไม่เอาไม,าเาเม,ามา่เพิ่อนบอกโอ้ยใครอยู่ใครอย่าบอกเอาบอกเอาหนึ่งก็บอกเอาหนึ่งก็บอกเอาป้าซื้อเสียงด็อกเตอร์จันทร์สุกนี่ละเมนซื้อเสียงด็อกเตอร์จันทร์สุกลพลบุตรีละเมนดังทัว่วเมืองเงินเฮงฮู้มัดผู้เดือกอะไรไห,ห่อมนนะผู้เดือกอะว่านี่เด้เนาะห้ามบุญเสด็จ ขายแค่ามาสเตอร์โกซังพูดห้าน,นี่แหละที่พ่นมีรถหรูนะทุกคนตัวมารีวิวตอนนะั้นอันนี้เป็นเถื่อนพ่น์ป่ะเว้ยตัวพ่นมีพ่นเงินบอกกันหาังเป็นอย่างที่เถื่อนหลังซำนิทสวยและงามหรออ,อันนี้เป็นจีนทุกคนเขาจ้ามาสัมปทานที่มกทั่วทุกคนเห็ดแล้วแล้วเขาก็ขายไปจีนตอยนี่บันแก้วดอนคุณจะเบิกไหมอันเดียวอันมกทั่วนี่นะเออเว้นอัน เที่ยงนาเลื่องนะขอเฮ็ดคักๆกอาตัวเนึ่งขอ่อยกำลังซื้อคนอยากนอนสวยไปมันนี่เบิ่ร์นสถานการณ์ด้องเป็นยังไงใจแท้ก็อยากมามาเขาเน,นี่นึงประมาณจาก2โมงกับกลับมานอนใช่ไหมนอนบัดไปนอนปุ๊บเมียผัดไส้เอาลูกซะนอนกับวันได้นอนซะบป่ะนี่คือเ <c oughs> มื่อวานนี้นอนกับรถคะคักมืดวันน้นอนสวยไม่เมื่อยเปียัอยู่เดี๋ยวนี้มีลูกกันแล้วนี้แหละ ไปนอนรับตีได้งานทั้งหน้าดินี่ทคนทางหน้านี่เป็นงานแต่ว่าเฮือนเขาจะอยู่นี่เขาจะเฮ็ดงานอยู่ลุงพุ่นแม่เจ้าเบ้าก็โทรนำจำจำอยู่เพื่อไปเพื่อมาหาเพราะว่านี่เขาจะเฮ็ดพี่เขาจะเฮ็ดอยู่ลุงพุ่นมึงเดินกิยลุงุงแก่ายเลยพี่น้องตะกี้ทางลุงนี่เป็นตลาดตลาดเอออยู่นี่วะอ๋อคือว่าจะโตจะตั้งล่ะ คุ่มัหนึ่กระจกแหย่เชิงเลยาไหลไปทางเดีวะนี่ไหลไปท้งเดียวคุณขอซ้อนตัวงยตัว่าขอซ้อนยู่ไหมย่ามลำสั่นบ่ฮะบอนหลกมีใสคนค่อยว่าตรงใดซ้อนนี่ค่อยว่ะเพราะว่าคอยน่เหลก็ต้องไดอัรักกันสาสัญญาณแต่นีมามาอดเป็นทนตอนนี้แม่อัน โอ้กกสำสาวี่เยอะใช่มันเกิดมากข้อเห็ุเลยนะต้นพวกสำสาพวกนี้นะแม่นเหรอถึงตั้งแต่ตอนนั้นตอนนี้ก็ยังบอยถึงตัดเถอะตอนนี้วา่าเรากล้วที่เบล่าได้ทุาากคนห่างจากพ่อเราอยู่ประมาณจาาเจ็ดกิโลนั่นเหรอือจะคือห้องเขาว่าไซเดนลาวไทยเจ็ดกิโลสิเกือเนาะพอดีเน่ยรักหัวอยู่ข้างหน้าเงินเลยเออเทียนนัาน้อยเมืองเงินเด็กหนึ่งสี่กิโลนี่เมืองเงินนี่ก็เป็นเมืองที่แบบว่า b ได้ใหญ่ทุกคนไม่นเมืองน้อยแต่มันเหยาวม่นเหย้าไปคือแข่งสยามบุรีเลยแข่งสยามบุรีกับเหยาเหมือนกันเหย้าเลยเหย้าเรียบไปนน้ำผองบอกเลยกลอันนี้ก็เรียบไปนน้ำผองเหมือนกันเหย้าน่ะเหย้ากลัวหลายแข่งหน้าตา b ได้แต่ง b ได้เด้อเลยไล่ข้าด้เลยอุลองซานเดี๋ยวมือวางที่จะปิ้งคทั้ำลายเนี่ยอ้าวมจวเปิดนี่ บ่ย่ยงอนี <Okay. S 1> อว่า oh. สิไปไซแดนมันเสารก์กว่าหัวที่ได้ไปหรือบเพราะว่าปัดน้ำเงินย่านสิเหนื่อย์ไปย่านสิเหนื่อยมือดองเมื่อดีกว่า,าจะพักพอนก่อนมือหนึ่งมือค้าว่ามือก่อนข้าพอนก่อนมือหนึ่งนม่สอนจังม,มือวะนม่สอนจังมือคาร์ทาวเป็นตะกี้ไม่เนาะงานแต่งสร้างขวัญนี่เนาะ เรารัดออกน่านไปเลยอะนะแน่แล้วโอ้โหหนูมนจนสิไก้สิฮอดละเออแต่ว่าก็คือว่าแหละของชีวิตของโบคือเก่าแล้วนะทุกคนตั้งแต่มีออโต้เข้ามาคือชีวิตบบคือเก่าเลยเปลี่ยนไปหมดแต่ว,ว่ากะแต่ก็คือว่าเจ้านี่วะเดียว,วก็คือว่าแบบ ถึงมันจะเปี่ยนไปก็เปี่ยนไปทางที่ดีอะนะทางหน้าเขาเจ้าข็ที่ขายอยู่พวขายเครื่องขายของอยู่บนอยู่ทางทางนั้นตะกี้นี่คนที่อยู่ขยนันืลอนี่เขาบ่ขายฮารวันเซาด์นะแต่ก่อนคนที่อยู่ในเมืองเงินเนี่ยทุกคนเนา <ừ. S 2> ะเขาจะว่าประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เขาจะที่เปีขายเครื่องอยู่บริเวณแคมไซเดนทางฝั่งเราฝั่งไทยตะกี้นี่รู้สึกว่าตลาดอยู่ทางฝั่งลาาพี่กอลฝังฝั่งไทยก็นอาจจะมีขึ้นกันไม่สุก อนะใครเครื่องใครใครเคร,คร,ครื่องไขรคอน้ำก๊อสเสื้อผ้าไปขายน้ำวันเสาร์อาทิตย์แม่นเป็นหมอมาจาัดทอดซุกเสาร์อาทิตย์เราเสื้อผ้าไปขายกับมากกับเพชรคลินิกอย่างว่านี่เราก็ถือว่าสูตรชีวิตหลายในมิสุกอะไรไเนาะทุกทางที่ได้เงินยิบสิ้นก็เป็นยิบสิน้นตัดสินเห็ุอย่างเหตุเมื่อทุกอย่างแม่นไม่ยากน้องอู้นี่เก่งสุดเลยทุกคนยิบสิ้นก็เป็นอ่าตั้มหูก็เป็น,ท,นทัก ทักสิน้นทักเอาไปทักสิน้นทักเสือ้อทักผ้าพันคอทักหมกอ,อยงก็เป็นเถ็อาหารก็เป็นเป็นหมอ้อก็เป็นเป็นหมอ้พอพรก็ได้อ <c oughs> <c oughs> <c oughs> ีกได้เก่งสุดๆแม่ตัวย้อยนี่เบิ้งหน้าไปเซดามไปใส่แดร์ละไทยไปสองก <ละ S 1> ิโลนี่ยนะทุกคนเขาเอิอซุปเปอรม์มัมบดบูบบถึงขั้นแบบปานาะนั่นก็บ,บูถึงขั้นไก่หิงเนาะเพราะว่าอันนี้ติดกับเซแดนไทยทุกคนเนาะคนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นี่เจ้าเวลาซื้อเครื่องซื้อของเงินบาทเขาเจ้าก็ฮับเพื่อกันเพราะว่า จะเอายไปใส่ใจมันสะดวกผมสัสมนนะเราก็ข้ามไปไปมาแบบปกติฮะนะคน่ะค่นข้ามสะดวกสบายเลยแดีวยวเขากับว่าได้ข้ามไปโดนแล้วนะโอ้นหนโดน,ดนแลวปีกว่าเส้นนี้ปีกว่าแท้ๆสารน้ำมันที่เถิงมาเหรอนี่มองเอาสวยเอาน้ำมันโอ้โหกันน่าจะไม่ละค่ะ าบจักเอแม่นที่แม่นอยู่ทาง,งน้ำมนันลายอยู่ลายคือน้ำมันอยู่สากน้ำมันทุกคนเขาเจ้านำเข้ามาเตถไทยนะคะเป็นคนยุราเขามาเอาอยู่นี่เป็นกระจายไปซินะแม่นกระจายมีคนกระจายไปเป็นมังก์เป็นมังค์สูรจ่ายน้ำมันน้ำมันเดี๋ยเขานำเข้ามาเตไทยหมดเลยแถวนี้แหงโอ้เงินบาทเงินเลีเล้ยญเน,นะะี่ยเขาเอาหมดสุดท้ายเขาก็ไปใส่ยูุนมวเดนสุดท้ายของมด แต่ก่อนแถวนี้นี่มีนั่นเลยข่อยมาขายเครื่องแม่ข่อยตลอดล้วข่อยมะลินน้ำสองฟเฟดตมะลินน้ำผูญิงผู้ญิงฝาแฟดอยู่แถวๆนี้แหละแต่ข่อยปูดจือแล้วว่าจืดอะไรหน้าหน้าตาเนี่ยข่อยยังรู้สึกว่าจืจ้จอ,อยู่ก็หน้าตาเด็กน้อยฮะนะแต่เดยวนี้ก็คือใิ้ใหญ่เป็นสาวไปแล้วคนเด็กอะไรแต่ก็ลืมแล้วว่าเป็นยังไง <H it> เบองอันนี้อยู่บริเวณทางไปนาดานนะทุกคนเนะขาเจ้าก็ี่มีการขายเครื่องขายของออกมาในแบบ เป็นท่านยังไงเขาเจ้ายู่พี่ยังมีอยูจะขึ้นวงแหวนไหมแม่ใกล้หลายท่านล่ะถามมาคนหลายบอยอยตรเข็มแบบนี้แหละคนหลายบอยอยู่แถวนี้คือโบ้ได้หลายหิงดิโออูจะขึ้นวงไหมคือเ,บบเออจอ้ายังขายคืเจ้าคือวาคือเจ้าไหนจะขายได้อยู่อูกับตัวเมื่อนี่ซีวางแผนชีวิตไม่มืดเลยทุกคนค่อยกันยังแบบสับสนกับชีวิตอยูย่แถวนี้ไว้ที่เอาจังไหนต่อเป็นวงเวงๆอยู่ในหัวเดี๋ยวนี้ มันมาเที่ยวชุดนี้มันมาชุดนี้แบบว่าใช่ใช่ไหมวมันบอกคือเอาไปสองคนนะเพราะ่อเพราะว่าคอยน้ำเป็นน้ำทางใกข่อยอ่อนแอวเพราะคอยแบบผู้ซึ้งแบบเป็นวงโงเวงเบดอยู่เลยตัวนี้ทำแม่งทำแม่งคือคือตอนนั้นนะคอยตัดสินใจผู้ไปเองนะบ้านนั้นไออาคาน้อยเลยเป็นมองๆใจในห้ข้างหน้าไปทางเขาดานเราแม่เหรออ่ะแม่เหรอวันนี้ โอหน่ะดานทางลุมพุ่นแต่ว่านี่มุ้งโมที่เข้าขไปได้บ่กโคได้ละโคได้กับโคเข่าเนาะอันนี้คือหอดทางเข้าแล้วทุกคนเข้าโคได้เนาะเพราะว่าเข้าไปได้จริงเลยเข้าไปบริเวณนั้นแปลว่าไปบนกปปรอบเอกสารนั่น่ะอันนี้คือบ,บริเวณหนาดานไทยเนาะหนาดานไทยห้วยโกนแานขบุญเนาะใสียชูหุ่น,นไปวะเออเขี่ยวคืนเนาะไปอย่าพาอูไปรอกินของแซ่บแทบแถวนี้นิดนึงเนาะ ปิดมาสิมาตั้งใจมาห้านี่แหละปิดจ้อยเมือนมื่อนมื่อหมดแล้วเขาใคมาเปิดปิดจอ้อยครับบมีย่างกินเลยกินแล้วกินเมื่อบริษัทเจ้าบ่าวันหนึ่งบอกเดี๋ยวเราไปเงานเจ้าบ่าววันหนึ่งทุกคน เออเงินเจา้าสาวคนนึงจะว่าไสิมองจากงานดองเฮ้เบิ่งมองจากงานดองเพื่อนนาะสเปนอะไรเนาะไปมาเฮือนเจ้าสาวแล้วทุกคนคนเห็นบักเบง่งเสร็จบักเบ่งยศข้าวกลอนแต่เจ้นนี้ด้วยลึกขนาดอันนี้น่าจะใส่อันนั้นเนาะ ใส่เง <it> oh, ินใส่อันนี้เอาไว้ใส่เงินใส่คำอะผมมีแม่ลูกใครเนี่ยเนือ้อฟพาสินะแม่นรออ๋ออ้อฟพาสเอาเอามาเปล่งตังค์ใส่นี่อออ๋อคอนเสิ่์เพื่นกัจเจศไม่พ่ากันที่เซอร์กันเลยอันนี้กัจเจศเอื้อนเดี๋ยวแขนนางวะเนาะสวยความงามทุกคนคนมาช่วยกันหลายแค่ไหนคนมาช่วยกันที่บอกเปล่งหลายแค่ลายวะป้า บางคนเห็นบังบิงนีอันเห็นไานดองยังบุพฮอดดองทุกคนเลยให้แล้วว่าเนาะต้อเป็นสาวให้พ่มันเข้าใจนะเวียกันวัวเนาะจะเข้าใจเนาะอันนี้ใครจะเอื้นเขียนนะอันนี้ทาบานคอยเป็นบอล ถามไปตูวแล้วประเด็นอย่างไรปรนอะน่ยอันอนี้อันนี้เขาเอื้นเนี่ยไปดูฮะเห็นอยงไรร้เพอค่ะเอื่อบปผู้กัดนั่มันจะออกมาคือกันบอสคล้ายๆกันยุกพอพุ่งผลออกมาถ้าถ้าบุ่งผลมันออกมาก็มันจะคือกันบอส มีแต่คนผูมีแต่คนพูดจ้ากันบุนสดเนาะแมนเนาะเมนเนาะมื้อนี้เป็นของกินอุ่นดองซึ่งเนาะ เอ้ยน่อมแมวนมแมวนมแมนมแมวน่าจะเป็นว่าเอาเป็นโค้งมใส่เป็ดงานพนังวะเน้ยออถ้าคนมาให้บักเบงไหลให้ไหลายวะเนาะยำนี่ยำคือทั้งเหนือเขาบ้งหัวอ่นบักเบงค้าควันบ้วงมีข้าวมาบักเบ่งบะบ่มีวะเ้เงนี่ย่งเป้งเท่านีมันเร็วง่ายเลยตัวในน้อยเอง มักเป็งพาขวัญบ่คอยเอินน่ะเวลานูกเนี่ยแบ่งประเทศเต็ม kh ไปเบื่องวลาเพิ่นต่ำมึงเพ้่อยู่ทางหลังคนน่ะเพิ่นต่ำน้ำาพปับใจได้ไม่เท่าอ๋อคุณน่ะต่ำมึงเุ่งกค่าคุณน่ะาใหญ่แท้ อันนั้น,นเป็นพาแรกหนึ่งเขาสบายอเนาะต่ำหูหมลายเซกัสางนอนเียนพี่นองล หได้เนาะคนหลายคนช่วยกันถึงได้ออกมาเนาะหลายให้หลายวะคนจจ้างเลยเนาะบางครังทีอร์ก็ไปช่วยกันเนาะทีไปทีมันเนาะเอาเหงอกันไปเนาะขาาดตับองส์สิ่อสิ่งก้อน ไปไปไปพระเนี่ยมักบิงกับเป็นสาวคนพระเนียเขาก็เป็นซิบคนขอกาจิ้มหรือกัมบลาอ่านน่อยรพวกเจ้าซื้อไปไปเบิงบงขอจัดงานไปมาแวะกินข้าวก่อนเลยไอซื้เข้าไปเอาออโต้เนาะ เอาจะเอาอย่างไปเอาขอาต้มร้อนก็เอานี่ซะเต็กะเอาเต็กง่วนี่เด้อเต็กง่วนข้าต้มร้อนจะเเป็นซีนงวเด้อเอาตำจะกบ่เขากินโมได้เบิ่งมาไม่กินตาเด้อเอาตำเดี๋ยวต้องใส่ปลาแดง าำยาสัะเพตามทำตีนยะะุ่งเลยตีนไหนอูฮะตีนอะไรเพี้ยเพี้ยวะเป็นไข่ละซนะื้อไงจะซื้ออันนี้ไปต้อนบักตานก่อนอตอนเราเคยซักตอนน้น้ซื้อหลวงขาวกาัะนะ,ะ <c oughs> เห็นเย็นก่อน ให้ตานตืน่นใจก่อนขอเข่าเร็วดีดีก่อนมาลูกไหนยังปรจ่อย <g ill ip> อเีกว่นายโมได้เลยเดี๋ยวกินข้าวแล้วไปพักผ่นนอนเนาะคอยขี้ชิพักผ่อนเทั้งกันสินอนจากสองสามชั่วโมงก่อนคือสิมีแหงยาวมือแรงคือสิได้ไม่จันคือสิหอดละตื่นมาขำๆอยน่าจะขำๆอยู่ไม่จันไปไปลงเหอวางกันว่ะนี่เพอาปลุกเารักอีกเด้อยว เราสิเขาจะสิไปหลวงก้าบางกันวะวันนี้กัสิฮอด,นดันเลยที่บอกหอดันแถวเชียงเงินเลยที่บอกสองคนส่วนเมนโซเฟอร์บุกมืทางจักคนบราเคยไปทา้แจักคนเงนนนินเนาะจักบ้านกำการเราเดินทางบูฮวนะฮะแต่อีกคิดฮอดอยู่ค<ห>ิดฮอดอยู่มีแต่ผู้บุลึงทางมีแต่ผู้แบบคับแต่แต่อยู่ในล่องซานฮะเนาะเคยไปไทยยังได้เคยสิลึงทางเฮ้ยเราเคยไปเสร็จเนา ไทยกับปันขี่รถขึ้นดอยบ้านเฮาคือกันได้โอ้ยทางบ้านเฮาแฮงจื้อไงไปเจอด้ก็มีเส้นทางมีแต่เส้นหนึ่งเส้นลักหุ้งหมดเลยทางเปนยังไงธุรกิจที่เป็นยังไงเป็นยังไงพ่อไปได้อยู่อ่ะค่อยๆติดเจ้ากับต้นตาลแล้วมาเจาใะใจจอไม่ค่อยเป็นรักเพรเห็ุบ่ได้ค่อยต้องได้เบิ่งเบึ้งต้องได้ปรึกษาต้องได้ลงแต่ชนะกูได้เวียนนะเบื่มือ ต้องเฮ็ดมืดมือมืดมันก็สิได้เงินล้านนึงบ่เป็นง่ายๆโต๊ะนั้นถามว่าราคากระเพงบอกกระโบนได้แพงแต่ว่าก่อนสิเฮ็ดได้โต๊ะนึงอะมันหลายขั้นตอนมันงานปานี่แหงเลยมันหลายขั้นตอนในดีแบบว่ามันขั้นีงมหรือมันต้องงอมงมงอมนั่นแหละแล้วตอนนี้ดูพ่อกับปะบโได้เดินกับป้าโได้แต่ข่อยว่ามันกะถามมันนักเิ้งโบคือข้าแบบ โบได้อันนั้นมันหิงกันนะคอยให้คอยไปตอนสวยดียน้อนละครแต่ว่าขั้นเอาเฮ็ดเหรอเขาบอมีเวลาให้นอื่นเลยเมืนเขาก็ลองเบิ้งคันว่าเขาเห้โบได้หรือว่าเดี๋ยวก็มีตั้งแต่เขามาเฮียนฮู้เขาบอกเออแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบนี้โบขั้นว่าเฮ็ดนะกษิเฮ็ดยุแรกๆลองเฮ็ดไปก่อนขั้นว่ามันเจอปัญหาอะไย่างเง้ยจึงแก้ไขลำหลังเพราะวะกษีรู้งกิลงต้นตาลดีๆว่าลองเฮ็ดเฮ็ดไปละเขาบอกว่ามันมีปัญหา ปัญหาเรื่องใดๆอย่างวันนี้จิงแบบซอกแก้ mm hmm. คันามันเฮาเฮ็ดโบวัาก็ต้องได้ซอกจ้างคนคนงานมาส่วยมันหนักอยู่หนักเลยหน,นักสมควรอยู่เขากับป้ายูทูบอะไรยูทูปก็เป็นบอนหาเงินเาอกมากันที่จริงว่าเรื่องเฮ็ดตังนี่รักๆ,ๆคันมีคนน้นรับจ้างไปโบกหนี่ยก็ดีที่กันก่อนโบกนี่ยขีเป็นต่ขี่ข้านนะโบกก็บอกไง ฮะบ่ขงบอกไงง่าย,ยเจ้าตะกีขัข้นแต่ว่านะ่ะคือว่าอะไรขั้นมนะีเครื่องปังเครื่องน่้นนะเครื่องปั้นปูนนี้ชีวิตคือที่ดีขึ้นขนาดเมนลอยหลานแบบว่าอืเหมือนนี้อูซีกับตัวอีี่ไปวางแทนนะอูฮันแล้วแบบมาเที่ยวครั้งนี้แบบเอาลูกมาเนาแล้วมายุ่งยิ่งนะ่ะมันบคุคคลสมัยเขาสองคนแล้วว่านี่ลกะก็เลยว่า คือว่าที่ไหนวะทุกคนมันบคือชีวิตคือเกล้าถามว่ายากเที่ยวยากยัากไปท่ายิปแพร์นอกอีบอกการยังยากไปยู่แต่ว่าชีวิตมันบวคือเกล้าก็เลยว่าซีไปปรับปรุงฮานซีปุ๊งฮานไม่ทุกคนเพราะว่าฮานเกล้ามันมันผุพังหิงแล้วแล้วมันก็บวเป็นซีปุ๊งฮานไม่แล้วซีซีขายเครื่องลองเบิ้งว่าชเป็นไปได้บอกแต่วแม่จันมาเมื่อแรงชีลมแม่เบิ้งว่าซีเฮ็ดแนวเดอร์ซีปุ๊งนวเดอร์เดอร์นวเดอร์นนะอู๋มันยากแบบเดี๋ยวนี้ทันยาก แค่ถ่ายยูทูบแล้วก็ขายเครื่องเราเอาลูกแค่สามย่างนี่พอละเพราะสามย่างนี่มันก็นักเกินละค่ะนะจนตัอตัวใหญ่เขากับเบาไปหลายแล้วแม่นแต่ว่าความหมายว่าคณะหนเขายางไปถ่ายคลิปกับสิเอาตัวฟ้าไม่จันเลยไปจันเฝ้าห้านแล้วกับต้ละไปไปประมาณสองสโมลกับสีหนาเชฟแบบนี้เอาแล้วก็มาอู้จิเป็นคนลักลักที่ฟ้าห้านแล้วก็บซิบริหารขายเครื่องอีกแต่ว่าซิบุเฮ็ดคือแม่จันทร์เฮทนะซิบุเฮ็ดคือแม่จันเฮ็ดซิเฮ็ดแบบแบบไม่นะผมคิดอู้นะ แม่จานทีนันตามมีตามเกิดพูดขายก็ขายเครื่องเก่าๆเดิมๆขายแบบจันฮางกับจัดตามวาดไปสิฮ่นะเลยว่าบ้านอู้สิบุฮ็ดแบบนั้นซีนี้วันดีๆคักับคักฮะนะมาห้องเธอแล้วท,ท,ลทุกคนพากันมาเตม้มดอกไม้เนาะพากันมาเตม้มดอกไม้อันนี้สวยสติกเจ้าอู้ก็ยังเต้มบบงามอยู่ทุกคนผมซื้ว่าเต้มโคตรขีรายเลย เดี๋ยวที่ได้พัฒนาค่อยๆเ <ไป S 1> ตรียมใหม่ <ไป S 1> ทุกคน<ป>นี่เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้า,ดนดาเด้ทุกคนเด้อมาเฮียนเฮ็ดเอาเทเอาว่าทุกคนก่อนที่ได้เงินมันง่ายเลย